รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ. OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านวิชาการ นายปิยชาติ จิอู๋ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลอำเภอบางมูลนาก วัดห้วยเขน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนด การครองตน ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้าได้ประพฤติตนเพื่อเสริมสร้างวินัย มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้ทางราชการและนักเรียนเสมอ เพื่อให้งานที่ปฏิบัติบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีคุณภาพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในระเบียบวินัยข้าราชการและซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ ข้าพเจ้ายึดมั่นแนวทางการทำงาน โดยร่วมมือกับทุกฝ่าย สามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างมีคุณภาพ ถูกต้อง มีประสิทธิผล ข้าพเจ้ายึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร จากการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักการครองตน ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา 2564 การครองคน ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอบางมูลนาก และร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมศึกษาดูงานทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าเป็นคณะวิทยากรลูกเสือเนตรนารีในการเข้าค่ายพักแรมของศูนย์ประสานงานสถานศึกษาบางมูลนาก 02 ข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพครู และส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อร่วมคัดเลือกครูดีเด่น และการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอันดีแก่ผู้เรียน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน การครองงาน ข้าพเจ้าสอนอย่างเต็มที่เต็มเวลาเต็มใจและเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อนำความรู้ทักษะมาพัฒนางานในหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูดีเด่นจากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร ปีการศึกษา 2562 ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับผู้อื่นทั้งในและนอกสถานศึกษา มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นปัจจุบันและครบชั่วโมงสอนตลอดปีการศึกษา งานวิจัย รายงานการใช้บทเรียนออนไลน์ เรื่องการสร้างเกมด้วยโปรแกรมโคดูสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บทเรียนออนไลน์ เรื่องการสร้างเกมด้วยโปรแกรมโคดูมีประสิทธิภาพระหว่างเรียน 81.39 หลังเรียน 80.56 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .05 ผู้เรียนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด รางวัลที่ได้รับ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นป .4-6 งานศิลปหัตถกรรม ระดับสพป.พิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทเด็กพิเศษ ระดับชั้นป .1-6 งานศิลปหัตถกรรม ระดับสพป.พิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับสพป.พิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตร รองชนะเลิศ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านที่ 3 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ มีงานทำมีอาชีพ ระดับสพปพิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เศรษฐกิจพอเพียง ระดับสพปพิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น สถานศึกษาขนาดกลาง รางวัล IQA Award ระดับสพปพิจิตรเขต 2 ปีการศึกษา 2566 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัล IQA Award ระดับสพฐ ปีการศึกษา 2566 ขอขอบคุณครับ